เรื่องจริงผ่านจอ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดสกลนครครับซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมา 3 หนุ่มกำลังจะไปทำธุระ จู่ๆก็มีสุนัขพันธุ์ดุขาพิการ1ตัวและถูกล่ามโซ่อีก1ตัววิ่งเข้าประชิดตัวพวกเขา ทั้ง3คนต่างวิ่งหนีกระจัดกระจายไปคนละทิศคนละทางยิ่งวิ่งหนีเท่าไหร่สุนัขทั้ง2ตัวก็จะวิ่งตามไปไม่หยุดหย่อนจนทำให้ข้าวของร่วงกระจาย ส่วนเจ้าของสุนัข2ตัวนี้หลังได้ยินเสียงก็รีบออกมานำสุนัขของเขากลับเข้าไปอย่างทุลักทุเลโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากการโดนสุนัขกัด มีเพียงรอยถลอกจากการหกล้มซึ่งล่าสุดเจ้าของสุนัขก็ออกมารับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้นแล้ว หากว่าคุณผู้ชมต้องการเลี้ยงสุนัขสายพันธุ์ดุแบบนี้อย่าปล่อยให้สุนัขของคุณออกมาเพ่นพ่านแบบนี้นะครับเพราะไม่อย่างนั้นคุณอาจโดนกฎหมายลงโทษได้ เหมือนกับเรื่องราวที่เคยออกอากาศเรื่องนี้ครับ เวลาประมาณ 5 โมงเย็นของวันเกิดเหตุ ขณะที่น้องภูและน้องพีเด็กชายวัย 6 ขวบและ 8 ขวบอยู่ที่บ้านกับคุณย่าโดยที่เด็กๆวิ่งเล่นกันอยู่ภายในบ้านตามปกติส่วนคุณย่าก็ล้างจานอยู่ในครัวหลังบ้าน ไม่มีใครคาดคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นกับที่บ้านหลังนี้
ประมาณสัก5 โมงก็ย่าก็เอาข้าวไปให้คุณตาแล้วก็เดินกลับมาเข้าครัวทีนี้ก็เห็นหลานเขาเล่นเขาก็เล่นของเขาปกตินั่นแหละเขาก็เล่นกันเจียวจ้าวพอสักพักก็ได้ยินเสียงหลานตะโกนย่าย่าหมาวัดพอได้ยินเสียงเด็กหลานเรียกหมาวัดก็วิ่งมาที่ประตูอะไรเกิดอะไรขึ้นอะไรเงี้ยแล้วก็เรียกหลานว่าเป็นอะไรเป็นอะไรพอดูกล้องเท่านั้นแหละโหน้องเอ้ยใจ
สุนัขฝูงนี้มาจากไหน มาได้ยังไง แล้วทำไมมันถึงพุ่งพรวดเข้าไปในบ้านแบบนั้น แต่ก็นับว่าโชคดีที่เด็กทั้งสองคนเข้าไปหลบได้ทัน ไม่ถูกสุนัขทำร้าย และเมื่อสุนัขวิ่งเข้ามาในบ้านเด็กๆก็ตกใจ วิ่งหนีเข้าห้องนอนทันที สุนัขทั้ง3ตัวจึงหันกลับไปไล่กวดแมว
นั่งเล่นอะไรนะครับนั่งเล่นอะไร
นั่งเล่นแมวอ่ะ
นั่งเล่นกับแมวเหรอครับแล้ว
วิ่งทางไหน
หมาก็วิ่งชนประตูเข้ามาพี่ก็วิ่งหนีก่อนแล้วหนูก็ วิ่งตามเข้าไปอ่ะ
เมื่อตรวจสอบพบว่าสุนัขฝูงนี้เป็นของพระสนธยา พระลูกวัด วัดเขาเทพนิมิตรจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านผู้ประสบเหตุ ภายในวัดพบมีสุนัขทั้งหมด 9 ตัว แบ่งเป็นสายพันธุ์พิทบูลและพิทบูลผสมที่อยู่ในความดูแลของพระ ท่านยืนยันว่ามันไม่ได้มีนิสัยดุร้ายเลย และที่ผ่านมามันก็ไม่เคยกัดใครด้วย หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่พูดคุยกับทั้งพระเจ้าของสุนัขและผู้เสียหายเพื่อหาทางออกร่วมกัน ล่าสุดพระสนธยาได้ย้ายสุนัขทั้งหมดไปเลี้ยงไว้ที่บ้านของพระเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
การข้างหน้าถามว่าป้องกันไหม ให้มันพ้นจากที่นี้ไป ตอนนี้ก็สบายใจเราก็จะย้าย ให้อยู่ที่นี่
ก็ไม่ได้ต้องการเกี่ยวกับเรื่องพวกค่าเสียหายหรือว่าให้เขามาชดใช้ครับ แต่ว่าก็ให้ ดำเนินการเรื่องของสุนัขอะครับ ก็ให้ ควบคุมดูแลอย่างเงี้ยครับ
นับว่าโชคดีครับที่เหตุการณ์นี้ไม่ก่อให้เกิดความสูญเสียแต่อย่างใด แต่อย่างไรก็ตาม เจ้าของก็ต้องคิดเสมอว่าหากสุนัขเกิดไปทำร้ายใครขึ้นมา ต้องรับผิดชอบตามกฎหมายครับ และยิ่งสุนัขสายพันธุ์ดุร้าย เจ้าของก็จะต้องยิ่งดูแลเป็นพิเศษ ต้องศึกษานิสัยใจคอทำความรู้จักกับสายพันธุ์นั้นๆ เพื่อการเลี้ยงดูที่ถูกต้องที่สุด เรื่องจริงผ่านจอ